พี่คะ ท้ายรถเปิดจ้า เอาแล้วสิได้ยินบ่ฮะ เบิ่งแต่ละพี่น้องค่ะ อันนี้ไม่รีบอกอยู่เด้อนี่เพิ่นบ่หัวเพิ่นเห็นบ่หรือว่าเพิ่นสวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีวันแดดออก วันฝนไม่ตกนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีไม่หลายๆรอบหลุดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งรอบนะคะก็สิสวัสดีค่ะ สวัสดีเนี่ยสวัสดี วันนี้นะคะเมรี่กำลังจะเดินทางไปบ้านสวนนิรุยนะคะ มีแต่คนทักถามกันเขามาหลายแฮงว่าเมรี่จะกลับเข้าบ้านสวนวันไหนนะคะ วันนี้ค่ะ กำลังเดินทางไปบ้านสวนพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคู่ทุกคนนะคะ ที่คิดฮอดคิดถึงอยากให้เมรี่เข้าไปถ่ายคลิปที่บ้านสวนอยากเห็นคลิปเมรี่กับนิลุยนะก็วันนี้เมรี่เข้าไปที่บ้านสวนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ กำลังเดินทางค่ะ ตากแดดตากลมหอนมาส่วนพี่น้องค่ะ เมื่อกี้ก็ไปทำธุระมาที่ในอำเภอเลิงนะคะหลังจากจะออกไปเลยนะคะทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินทางไปบ้านสวนเนี่ยรุยกันค่ะ แดดแห้งพี่น้องค่ะ เมื่อนี่บ่ถามดอกอยุใสฝนตกแน่เมื่อนี่จะถามมาอยุใสแดดแห้งจำอำเภอเลิงแน่พี่น้องค่ะ ตกแล้วก็แดด แดดว่ามันแดดจะแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลีอีหลอนี่ล่ะ ไม่ให้ก็ไกลโหลดพี่น้องค่ะไม่แบบเกี่ยมๆโหลดไม่ว่าจัน โอ้ยผู้ชายนี่อย่างนี้นะแต้ง เบา ผู้ชายเซลดึงหน่อยดึงหน่อยนักเรียนกันเห็นนี่สมปากโหลด15 16นี่ยากโหลด15 16 16หย่อนหย่อนนี่ แดดค่ะอีหลีพี่น้องค่ะอยู่ใส่แดดแน่มือนี่ บ่ถามดอกฝนตกมันแดดคัก ศูนย์โมโหน่ะ ไปพี่น้องค่ะเดี๋ยว ไปเจอกันอยู่ที่บ้านสวนนิรุย เดินทางได้ครึ่งทางแล้วนะคะฮ้อนพี่น้องขาก็เลยแวะซื้อน้ำนะคะ ซื้อน้ำกินแบบ เผือกปั่นแบบเย็นๆไข่มุกเพราะว่าบ่ไหวมันห่อนแห้งมากับคุณหลานนะคะ หลานมาส่งนะคะ คุณหลานมาส่ง ที่แรกต้อมมันจะเขาไปหาไปแต่หมู่บ้านแล้วมันขาดกันพี่น้องค่ะเมลี่ก็ไปทำธุระบันนี้ต้อมก็ว่าจะไปถ่าหาบไปถ่าหาบแล้วก็ บ้านนี้นี่รุยกับแม่แพรวจะไปมุกไปกินข้าวไปทำธุระที่มุก ต้อมก็เลยเด กลับไปพานิรุยกับแม่แพรวไปมุก บ้านมือเศร้าเพราะเราเพิ่นจิเพิ่นโทรมาว่าหันล่ะเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นสิเขามาหาบ เมลี่ออกมาแล้วก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังเฮ้ยเดี๋ยวหลานกำลังจะเข้าไปส่ง เมลี่ก็เลยบอกนางนะคะนางถูกกระโทรมาว่าสิขอมาหา ย่านหมูลำบากย่านหมูบ่มีรถไปเพื่อนไส้ ว่านกว่าอาบน้ำแล้วกูสิขอมาหาเพิ่นว่ามันไม่เลยก็เลยว่าพอดีไม่รีอยู่ของมาหอดเรื่องกำลังเฮ็ดธุระอยู่ก็เลยบอกต้อมว่า ออกกำลังไปมีรถไปอยู่ หลานไปส่งมันย่านเขาลำบาก นั่นนะ โมโห เปิดประทุนนะพี่น้องค่ะแอร์ไม่มีแต่ว่าขี่ลมเย็นดีดีวือวืออยู่ขั้นเสียงอย่างวือวือกับว่าต้อง คิดว่าเสียงอย่างนะคะเพราะว่ารถเปิดประตูเปิดกระจกวิ่ง เย็นเย็นพี่น้องค่ะเย็นแบบอายแดด ฮ้อนเอาแตวแตด นั่นแหละ สำหรับผู้ใดที่ว่าคือทอดคิดถึงอยากให้เมรี่ กลับไปบ้านสวนไปถ่ายคลิปกับเยรุยพี่น้องคิดฮอดคิดถึงแกกลับมาแล้วนะคะรอชมคลิปแบบจุใจได้เลยความสนุกความม่วนความฮา ความเฮฮาปาร์ตี้จ้ะ สองสาวดาวยั่วก็จะมายั่วแบบ ยั่วแบบ ยั่วอย่างล่ะว่ามันยั่วกินยั่วอยากได้ยั่วหัวเนี่ยยั่วให้หัวเก๋ๆเนี่ย มารับเอาแต่ความสุขความสนุกสนานกับเมรี่แล้วก็นิลุยนะคะอย่างแนวอื่นก็อย่าไปคิดหลายพี่น้องค่ะ ผู้เฮากับทุกผู้อื่นกับทุกทุกใจทุกอย่างแล้วกับเขาว่าเบิ่งคลิปไม่รีบพี่น้องค่ะมาเอาความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะมาเอาความม่วนความซื่นพี่น้องค่ะใกล้สิฮอดแล้วล่ะอีกประมาณจักกิโลวะนี่ อ๋อบ้านเมรี่กับบ้านนิรุยก็ ห่างกันประมาณ20โลประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ ตอนนี้เดินทางมาประมาณจะครึ่งทางแล้ว นะคะมาหันแวะซื้อน้ำมันร้อน แดดยังจะมันร้อนมาเอาค่ะแต่แดดคันว่าฝนกับฝนตกเงาเงียบเงียบเงียบจนว่าน้ำสีท่วมมาเทื่อแดดแล้วฝนเศร้าแล้วมื้อนี่แดด ศูนย์ให้แดดโมโหให้แดดค่ะก็ยังว่า ไปเดินทางต่อเจอกันที่บ้านสวนจ้า เอ้า ดากรถคันนี้คือเปิดละงางละงางสั่น แม่นบ่ พี่น้องเดี๋ยวพี่บอกกับเพื่อนก่อนขี่รถน้องกลบ่หัวเพื่อนนั่นมีของไทยรถ พี่คะ
บ่ได้ยินดอกเจ้
เพื่อนจะหนีอยู่บ่ พี่บีบแต่ใช่เพื่อนได้บีบบอกค่ะบอกเพื่อนนะเพื่อนเพื่อเพื่อนบ่หัว พี่คะบีบแต่ใช่เพื่อนนะ อันท้ายรถจ้าท้ายรถ เมืองวิธีของขาพวกหัวเพิ่นมันมีของถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายรูปเงื่องออก พี่จ้า พี่คะ ถ่ายรถเปิดจ้า เอาแล้วสิได้ยินบ่ฮะ เบิ่งแต่ละพี่น้องค่ะอันนี้ไม่รีบอกอยู่เด้อนี่เพิ่นบ่หัวเพิ่นเห็นบ่หรือว่าเพิ่นสิด่าเฮาซ้ำบ่จักว่าเฮาบีบแกอะไรเพิ่น
ใช่รถเปิด
หรือว่าอันมันตั้งเงื่องบ่หรือหยัง
รถหมด
ปจิด่าเฮาได้เนาะว่าเฮาขี่รถกวนขี่รถอันนี้ปจิจอด ยิงปืนจะเฮายาเด้ออีหล่าเป็นห่วงเด้อเด้ออีหล่าเป็นห่วงเด้อ เห็นท้ายโลกเงื่องบีบแกปจินี่เด้เพิ่นเด้อ เอาเพิ่นก็บ่จอดอีหลีเพิ่นย่านนั่นบ่จักเพิ่นขี่หนีแล้วพี่น้องค่ะเฮงขี่ไปเร็วบัดนี้
แต่คนละทางอยู่ดอก อย่าบอกด้วยเนี่ย
บ่ไปทางเดียวกัน โอ้ยเนาะ
บอกอยู่บ่
อันบอกเพิ่นอีกเนี่ยบ่หยังดอกเพื่อเพิ่นมีของอยู่ท้ายรถท้ายหยังจังซี่นะ เส้นทางไปบ้านสวนนิลุยนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ ฮอดแล้วนะคะถึงบ้านสวนนิลุยชาแนลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจ้าค่ะ กระเดดกระฮอนก็เอาคนไปใส่เบิดคือเงียบแต่นี่ลุยอาบน้ำอยู่หรือเปล่าก็มีซีบนะคะจะมือออกมือเลยบ่ อ่ะ thank you มากค่ะร้านสาวมาส่งนะคะร้านสาวมาส่งเจ้าค่ะไป thank you อึ๊บ และพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับเมลี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจงไปพบพ้อกับความสนุกสนานในคลิปหน้าเพราะว่าเมรี่มาถึงบ้านสวนนิลุยชาแนลแล้วนะ กะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะคะคนจะไปใส่เบิร์ดพี่น้องค่ะ กินข้าว กินข้าว กินข้าวพี่น้อง แล้วพี่น้องค่ะเอาไว้สำนี้นะคะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยดู ความสนุกสนานในคลิปต่อไปคลิปนี้เอาไว้สำนี้สวัสดีค่ะ